คนรับใช้อยู่ไหน ชานิวข้าว
เรามีอาหารมาให้กินแล้วนะครับ นี่นี่กิน
มามามาคติเดี๋ยวแม่ป้อนนะโอ้ยเป็นไงลูกเหมาทองร้านตั้งหัวเหล่งให้ด้วยนะเอาทั้งหมดเลยแล้วก็ที่ดินแปดร้อยไร่ด้วย
อืม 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 อ่ามาได้เท่าไหร่ หนูได้สี่แม
โอ้ เสียว่เก่ง
คุณนายชิ้นเล็ก <laughs> เดี๋ยวคุณนายหรือปลอบครับเนี่ย โอ้ยนี่ อืมอืม สนุกมากเลยจ้ะแม่ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขันตินะครับอาคลิปนี้นะครับทุกคน challenge นี่แปลกมากๆเลย คนรวยแต่
ทุก
คนจนแต่สุข <laughs> คลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับขอให้ทุกคนนะครับเป็นคนรวยแล้วก็มีความสุขนะครับขอให้คนที่กดไลค์นะรวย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 และที่สำคัญนะครับอย่าลืมคอมเมนต์มานะครับว่าถ้าเลือกจริงๆเนี่ยระหว่างรวยแต่ทุกข์กับจนแต่สุขเนี่ยถ้าเลือกจริงๆหนึ่งข้อจะเลือกอะไรไม่รอช้าคลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่ดราม่านะครับไปชมกันเลย
โอ้ยช้อปปิ้งมาเหนื่อยเนี่ยจะเข้าบ้านก่อนโอ้ยฉันเลือกกระเป๋าไม่ได้เลยจะเอาวันไหนก็เลยซื้อหมดร้านเลยเนี่ยอะไรเนี่ยทองเต็มไปหมดเลยเนี่ยฉันต้องมานั่งเก็บทองอีกโอ้ยตายแล้ว ชีวิต ฮึบ ฮึบ เฮ้ย โอ้ย ยุ่งยากกับชีวิตชีวิตมันเศร้าอะไรขนาดนี้คนเจอคนใช้หายไปไหนหมด ถือกระสอบให้ลูก
ทำงานที่เรารักกันดีกว่าทุกคนดูดิมันเป็นกองเลยแม่ อุ้ยนี่นะเดี๋ยวเอาไปเอาไปขายเนาะจะได้เงินแล้วก็ช่วยประหยัดลดโลกร้อนด้วยอ่ะไปไปไป
คนรับใช้อยู่ไหน ชานิวข้าว
สวัสดีครับคุณผู้หญิงโอ้เศร้าอีกแล้วนี่คุณนายโฮหรือเปล่าครับเนี่ยอ่ะอ่ะเรามีอาหารมาให้กินแล้วนะครับ
บิดบิดออกไป
ไม่ต้องเศร้านะครับคุณผู้หญิง
อย่าอย่าอย่าขโมยไม่ให้
โอ้ โอ้ยไม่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 โอ้โหนี่ห่วงสมบัติขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยบอกแล้วว่าอย่ามีอะไรมากเดี๋ยวก็แบบโอ้โหเป็นไมเกรนตายอ้าวนี่คุณ
มีแต่ผักกับหมูชิ้นเดียวอีกแล้วเหรอ
คุณนายครับอันนี้คือสเต็กทองคำเลยนะครับมันแพงมากเลยนะครับเนี่ย
ฉันกินแต่ของดีๆฉันอยากกินแบบส้มตำปูปลาร้าบ้าง
ส้มตำปูปลาร้าบ้าง โธ่คุณนายแบบนั้นนะไม่ได้หรอกครับเนี่ยคุณผู้ชายบอกว่าให้คุณนายเนี่ยกินแต่ทองคำนะครับซอสมะเขือเทศทองคำครับคุณนาย
ไม่อยากกินอันนี้
โธ่ทุกคุณนายกินเถอะครับนิดหนึ่งเพื่อความอยู่รอดนะครับ
มันไม่อร่อยเลย
โอ้อร่อยจะตายครับนี่รอให้เชฟระดับห้าดาวมาทำเลยแล้วครับเนี่ย
มันไม่อร่อย
อ่ะคุณนายกินดิดีขึ้นไหม อร่อยขึ้นไหมคุณนาย โอ้ย อร่อยขึ้นไหม แค่นั้น
นี่เธอฉันอยากกินผักอะสังคมที่ฉันอยู่เขาต้องการหุ่นดีๆกันนะ
โอ้งั้นคุณผู้หญิงไม่ทานหมูแล้วครับ
ใช่ไม่กินเอาไปเลย
น่าเสียดายจังอุ้ยสอบเหรออืมอร่อยมากเลยครับคุณผู้หญิง อืมกินผักเลยครับคุณผู้หญิงกินผักเยอะๆเนี่ยมันจะได้แบบมีประโยชน์ต้องทนกินอ่ะ
โอ้ยขันตี้นี่แม่ไปซื้อหมูมาแล้ว
โอ้ แม่หมูน่ากินมากเลยแม่เดี๋ยวหนูไปหาอะไรมาก่อไฟก่อนนะแม่อุ้ยต้องระวังตัวอะไรด้วยนะอุ้ยนี่นี่นี่เอาสักสามอันนะเดี๋ยวเดี๋ยวตีวางสองอันนี้ก่อนนี่ตรงนี้เลย
ได้สิลูกได้
นี่ก่อไฟก่อน อันนี้นะไปเก็บมาจากในร้านขายของเก่าเอามาย่างเลยนี่นี่แม่มามามาเร็วนี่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 
โอ้
อุ้ยนี่นี่เอาแม่มีที่นั่งป่ะนะ
ย ไม่ต้องไม่เป็นไรลูกขันติแม่เอารองเท้าลองได้ลูก
อุ้ย เอามันดูสูงไปหรือเปล่าวะเนี่ยแล้วหนูนั่งข้างๆแม่นะอุ้ยนี่รู้เดี๋ยวได้กินด้วยกันแล้วนี่คนเอานี่วางตะแกรงแม่เอาเอาหมู
ไม่เป็นไรลูก โอ้ยนี่นี่ขันติหูนานๆเราได้กินหมูทิ้งนะลูกนะโอ้
นี่ อุ้ยอุ้ย
ย
น่ากินมากเลยจ้ะแม่
โอ้ย วันนี้
หนูอยากกินมานานแล้วว่าหมูว่าอู้ อู้แม่ อันนี้สุกแล้วเนี่ยแม่ช้อนมาหน่อยอุ้ยร้อน
สุกแล้ว ร้อนร้อนร้อนขันติอู
ร้อนมาเร็ว อุ้ย้อู้ ทุกคนหมูน่ากินมากนี่นี่กิน
มามามาขันติเดี๋ยวแม่ป้อนนะอือเป็นไงลูกรสชาติแม่
อืม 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 แต่ว่ามันมันจืดไปนิดนึงอ่ะไม่เป็นไรทุกคนเรามีเกลือ นี่ <laughs> ว้าว
เอาขันติขันติใส่เกลือลูกใส่เกลือ
เราใส่เกลือเราใส่เกลือนี่แม่ทานเลยทานเลยนี่เกลือ
อ่ะลูกอ่ะแม่ให้ลูกกินเยอะๆนะลูก
อืม
เล่นอะไรดีเลย วันๆเนี่ยต้องเทรดเงินซื้อทองแล้วก็ซื้อที่ดินไว้เก็บไว้อีกอ๋อฉันเอาฉันเอาอันนี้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 เหมาหมดนี่เลยฮัลโหล เสมียน เหมาทองร้านตั้งหัวเหล่งให้ด้วยนะเอาทั้งหมดเลยแล้วก็ที่ดินแปดร้อยไร่ด้วย กินขนมดีกว่าเวลาว่าง แกะยังไง จะกินอะไรก่อนดี ออกมาแล้ว อู้ไดโนเสาร์ อู้ ไม่มีใครกินเป็นเพื่อนเลยอยู่คนเดียว
ทุกคนยามว่างของพวกเรานะไม่มีอะไรมากเลยเล่นสิจ้านี่เล่นมาเก็บก่อนนี่นะใช้หินห้าก้อนนี่ นี่แม่จ๋าแม่อยู่ไหน
โอ้อยู่นี่จ้ากะเต้นี่
โอ้ ย แม่ไม่
โอ้กะเต้เอาอย่างนี้ก็แล้วกันเราเล่นอย่างนี้ดีกว่าถ้าใครชนะได้กินผักนี่ลูก
โอ้ยอยากกินมากเลยผักกับแม่ก่อนนะว่าได้เท่าไหร่
อ่ะลูกอ่ะ
หนูได้สี่แม
โอ้ เตี๋ยว่เก่งเก่งแม่เลยขันติเมื่อเล็กๆแม่เล่นได้เยอะมากอ้าวแม่
อ้า หนูชนะ
คุยมากไปหน่อย
หนูได้กินอืมอืมอร่อยจังเลยผักอ่ะอืมผักกรอบอืม
อร่อยไหมลูกมา มามาเล่นต่ออาโยนตาที่หนึ่งลูกตาที่หนึ่ง
อืม
โอ้
อืม ไอ้ยวนแล้วแม่
เฮ้ยแม่มังแม่มัง นี่
ว้า
ชีวิตช่างเศร้าเหลือเกินมีแต่เงินนะใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมด นี่เพิ่งซื้อโทรศัพท์มาใหม่เขาบอกว่าเครื่องนี้ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยแหละ เราต้องโทรหาคนใช้ก่อนเอ๊ะนี่มันหน้าคนใช้นี่หน้าคนใช้อยู่ในโทรศัพท์อะไรของฉันเนี่ยทำไมจอใหญ่ขนาดนี้หนักก็หนักอะโทรกันนะ
ฮะ
ฮัลโหลคนใช้ฉันหิวปลาแซลมอน
เอ้า โอ้ยคุณนายได้ครับเดี๋ยวผมหาปลาแซลมอนที่ดีที่สุดมาให้นะครับ
ฮัลโหล โอ้ยหนักแล้วแค่นี้แหละนะคนใช้
มาแล้วครับคุณนายโอ้โห นี่คุณนายไปช้อปปิ้งของมาอีกแล้วเหรอเนี่ย
ใช่
เมื่อเมื่อสองนาทีที่แล้วอะคุณนายเพิ่งไปซื้อ iPhone สิบสี่ Max Pro มาเองนะครับโอ้โหนี่ไม่ได้เรียกว่าโทรศัพท์นะครับนี่เรียกว่าโทรศัพท์
ใช่ โทร
โทรศัพท์ มันใหญ่มากแล้วมันโทรได้จริงนะคุณนายคุณนายครับมาถ่ายรูปได้ด้วยครับคุณนายยิ้มนะครับ
เฮ้
ยิ้ม
ยขอดูรูปสิ
นี่ครับคุณนาย น่าสงสารมากเลยคุณนาย
ฉันเบื่อแล้วฉันให้เธอฉันไม่อยากใช้แล้ว
ฮะ ให้ให้ให้เครื่องนี้ผมเหรอครับโอ้ใจดีเลยนะเนี่ยให้ขอบคุณนะครับคุณนาย
ใช่ เอาไปเลย
ใจดีจังเลย
อย่าเพิ่งลบนะเก็บไว้เป็นที่ระลึกก่อน
นี่เลยครับคุณนายวู้ แซลมอน
มันถูกไปหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยตายแล้วคุณนายนี่คุณนายโค้กแบบ limited โค้กกาแล็กซี่คุณนายอ่าอ่าลองเปิดลองเปิดแล้ว
คนรับใช้มันเปิดยังไง
โอ้คุณนายโถเรื่องแค่นี้ยังเปิดไม่ได้เลย อุ้ยสีน้ำมันไม่คุ้นกับโค้กเลยอ่ะนี่สีสวยมากรสอะไรเนี่ยอุ้ยคุณนายมันน่ากินมากเลยเนาะอ่ะอันนี้ของคุณนายนะครับ
ขอบใจ อร่อยไหม
อร่อยนะทุกคน
แซลมอนแซลมอนอีกแล้วแซลมอนสเต็ก
อ้าวก็คุณนายอยากกิน
เมื่อกี้ก็สเต็กนี่ก็แซลมอน
เออ
ชิ้นมันใหญ่เกินไป
คุณนายชิ้นเล็ก <laughs> เดี๋ยวคุณนายหรือปลอบครับเนี่ยอ้าปากนะครับจับ
มันคืนมันหล่อนเลยอะ
เออพอดีว่าคุณผู้ชายไม่ให้กินน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ เขาอยากให้คนรวยๆแบบว่ากินแค่แซลมอนสดแบบเพียวๆเลยอะครับไม่กินอะไรเลยอะครับคุณนาย
โอ้
เนี่ย
คุณ มันพูดมากเลย
อืม คุณนายอย่าเศร้าสิวันนี้มันมีความสุขบ้างไหมในชีวิตมันเนี่ย
มันใช่
เฮ้ยทำอะไร
ฉัน ชิมไงมันจะได้ขึ้น
โอ้ จิ้มโค้กเลยเหรอครับ
อืมหวานขึ้น
โอ้เออคุณนาย
แต่ว่าก็ไม่อร่อยมากเลยอ่ะ
เต้แม่กลับมาแล้วลูกข้าวเย็นได้มายังลูก
แม่สวัสดีครับ ปลาหนูเก็บเอาไว้จ้านี่เลือกข้าว
อุ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกอู้
วันนี้มีไข่ต้มด้วยจ้ะแม่
อู้โชคดีจังวันนี้ได้กินไข่ต้มเลยลูก
แล้วก็มีปลานี่เดี๋ยวเราแบ่งกันคนละครึ่งนะ
อืมไม่เป็นไรไม่เดี๋ยวแกะให้ดีลูกก้างมาเดี๋ยวแม่ดูก่อนว่ามีก้างหรือเปล่าลูกเอาเอาลูกเอาลูกลูกโอ้ย
อุ้ยกรอบๆอ่ะ อืม อร่อยมากเลยทุกคนแม่ถ้าไข่มันจะจืดไปหน่อยแม่เอาเกลือมาโรยให้หนูหน่อยเดียว
โอ้
ว้าวว้าว ว้าวแม่มันก็ยังไม่สุกกับแม่
โอ้ไม่เป็นไรลูกเอาเอาเกลือใส่หน่อยลูกเกลืออื
โอ้ยนี่
มอื
อืมอืมตอนนอนแล้ว
ม ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรเราเก็บมากินได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้เดี๋ยวให้มาที่บ้านเราบ้างแม่เรากินเองก็ ร่างกายกรอบมากแม่
อืมอร่อยลูก
บอย
อุ้ยก็
ฉันอยากกินน้ำอ่ะฉันติดคอไม่รู้เป็นไร
โอ้โห เอ่ออันนี้สุนัขเข้าไปวิ่งในป่าผู้หญิงหรือเปล่าครับเนี่ยเดี๋ยวผมทำให้นะครับตอนอื่นเนี่ยของคุณผู้หญิงเนี่ยก็ต้องใส่ น้ำแข็งก่อน
เร็
โอ้ใจเย็นๆนะครับคุณผู้หญิง
วๆ ทำไมช้าจังล่ะ
นี่
ช้าจริง
ใกล้แล้วครับได้แล้วครับคุณหญิงใจเย็นนะครับนี่เราจะใส่นี้ให้ด้วยนะครับผู้หญิงคุณผู้หญิงจะได้มีประโยชน์ของเรานี่คือใส่ผักอ c เซสซอรี่ครับคุณผู้หญิงนี่ปั่นให้แล้วครับ
ๆเร็วๆ
ของคุณผู้หญิงเนี่ยรวยมากเราต้องปั่นให้สักร้อยนาทีครับ น้ำปั่นสูตรพิเศษ
ขี้เด็ก
คุณผู้หญิงครับ กินสิครับผู้หญิงไม่ใช่เป่า
เอ๊ะไม่อร่อยเลยคนรวยนี่มันกินอะไรแต่ละอย่างลำบากจังเลย
เออขอโทษทีครับพี่อยู่น้ำแล้วแม่นี่จ้ะน้ำแม่เดี๋ยวหนูเปิดให้เอาเอาเอามีน้ำประปากินได้ไม่อั้นเลยนะแม่อืม
อืม
อืม อืมเป็นไงแม่
บ้านนี้มีต้นพริกด้วย ขอแลกกับไข่หน่อยได้ไหม
ได้
ได้สิ
ได้จ้ะได้ได้ได้
มาเก็บมาเลยเดี๋ยวฉันช่วยเก็บนะจ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บให้เดี๋ยวเก็บให้ครับอุ้ยแม่
เดี๋ยวฉันช่วยเก็บลูก
ดูดิ พริกเราแลกกับไข่ด้วยหนูไม่อยากกินไข่อ่ะหนูไม่มีตังค์ซื้อไก่ไปเลี้ยงอะแต่ว่า
ดีใจเลยเหลือเกินลูก แล้วเราก็เก็บพริกและก็ไข่ได้ลูก
นี่บ้านเรามีพริก กับไข่นี่จ้ะพริกจ้ะ
เนี่ยเป็นตู้ปลาที่ซื้อมาแพงมากเลยนะ ต้องหนึ่งล้านบาท เนี่ยลูกรักฉัน แล้วนี่นะคือมีที่อุณหภูมิด้วยนี่ปิดไฟได้เดี๋ยวดูนะตุ๊ดฮันแน่ วู้แต่ป๊าป๊าก็เลือกไฟไม่ถูกเลยจะสีไหนดี คนรวยก็มีงานนะฉันต้องถ่ายน้ำปลา เพราะว่าฉันน่ะห่วงปลาของฉันมากไม่อยากให้มีใครมายุ่งแต่ทำไมฉันไม่มีตังค์ซื้อที่ดูดที่ดีกว่านี้ก็ตายแล้วหรือไม่อาหารปลา ปลาฉันนะชอบกินแบบทองคำ เม็ดหนึ่ง มันมันไม่กินนะ มันไม่กินเลย เห็นไหมทุกคนแล้วก็ โอเค น้ำมันไหลแล้ว
นี่แม่หนูอย่าเพิ่งจับนะแม่อันนี้แม่เพิ่งเนี่ยข้าวสารเนี่ยนะแล้วก็ให้มันกินนะแม่ดูมันมาเต็มเลยแม่
อุ้ยขันเต้ป่าหมาเต็มแล้วลูก
อุ้ยแม่แม่จะดักมันอีกแล้วหรอ
ขันเต้แล้วแล้วแล้วจะดักป่าน้อยลูกเราไปทำอาหารเย็นไงลูก
ได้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 เราจะได้มีปลากินนี่แม่เอาดงเลยอุ้ยแล้วอุ้ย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 
อุ้ยมดกัดหรือไงขันเต้
อุ้ย อุ้ยไม่เป็นไรอะกันเราจะได้ฝึกความแข็งแรงอดทนนะ
ถึงเวลาอาบน้ำของคนรวยแล้ว ไม่ชอบเลยฟองเฟิร์มอ่ะ มันดูเลอะเทอะทำไมต้องเขาต้องทำอะไรอย่างนี้ด้วยอ่ะ ไม่ชอบฟองเลยทุกคน
โอ้ยเต้จะเล่นน้ำอีกแล้วลูกสงสัยเล่นไปเมื่อวานไม่พอวันนี้จะสนุกหรือไงลูก
ใช่แม่
ขันเต้ค่อยๆลงนะลูกโอ้ยเดี๋ยวแม่เฝ้านะลูกแม่เฝ้าเล่นให้ดีลูกเล่นให้ดี
ได้จ้ะ แม่ ดูดิน้ำแบบว่าเย็นมากเลยแม่
อุ้ยอุ้ ยค่อยๆลูกเล่นให้ดีลูกเล่นให้ดีโอ้ค่อยๆลูกค่อยๆ
สนุกมากเลยจ้ะแม่ คลิปนี้พวกเราขอลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าขอบพระคุณที่รับชมนะครับคนดูที่น่ารักทุกคนแล้วเจอกัน